ข้าวปั้น มารายงานตัวดิ ขึ้นมารายงานตัวดิ ดูสภาพนอน
หมาตัวนี้ไม่มีเจ้าของ ผมเห็นอยู่ข้างทางน่าสงสารมาก
ใครจะอาบน้ำให้เหรอทีนี้ โอ้เพื่อนไอ้ตัวเพื่อนมาแล้วไอ้ไม่เอาก็บอกว่าไม่เอา อาบน้ำเดี๋ยวนี้เลย นี้ฝนตก ข้าวปั้น มารายงานตัวดิ ขึ้นมารายงานตัวดิ อะไร เฮ้ย ตัวอะไร เพื่อนยังเลย ไม่น่าจับเลย อี เขาบอกว่าอย่าไปเล่นข้างล่างไงไหม เพื่อนมาก อะไรอ่ะ อี อาบน้ำเลย ดูขน พ่อบอกว่าอย่าลงข้างล่างใช่ไหมไม่ฟังเลยเพื่อนหมดเลย
อาบน้ำไหมเนี่ยพ่อ อาบน้ำไหมเนี่ย
ไม่เอาหรอกว่าจะไปขายของแล้ว นี่ว่าต้องไปขายของเอาเงินซื้อขนม ไม่เอา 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 เพื่อนเพื่อนมากไม่เอา เพื่อนไปอาบน้ำเองเลย ไม่เอาแล้วไปเล่นอะไรมาเนี่ย ดู ดูสภาพนอน
หมาตัวนี้ไม่มีเจ้าของ ผมเห็นอยู่ข้างทางน่าสงสารมาก
ใครจะอาบน้ำให้เหรอทีนี้ โอ้เพื่อนมาก พ่อบอกว่าอย่าลงเล่นข้างล่างอย่าลงเล่นข้างล่าง เพื่อนหมดเลย ไม่เอาแล้วหมาสกปรก
อาบน้ำให้นั่งเนี่ย
พี่เนทอาบน้ำแล้วขึ้นมาข้างบน พี่เนทท้องแล้วขึ้นมาข้างบนเร็ว มุมมิม เนท ขึ้นมา ขึ้นมาเร็วเนท เอ้ยอย่าไปเปื้อนเหมือนน้องนะเข้าไปข้างในบ้านเลยเนทอ่ะ ตุ้ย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 เลยดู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 หมาท้อง ไม่ใช่อ้วนสรุปแล้วท้อง
ไอ้น้องท้องซื่อๆไอ้เว้าหน่อยน้องหลายหาพ่อก็บ่ฮู้ว่าเป็นโตใดอยู่
ไม่รู้เลยว่าพ่อตัวไหนลูกออกมาจะเป็นยังไง อย่าไปใกล้นั่นเนทหนีมันเลยเนท
อย่ามาไก่นะอีนี่หน่อยเพื่อนนี่ อย่ามาใกล้เลย
นี่เข้าบ้านเรา ไม่ต้องเข้ามาเลยไม่ต้องเข้ามาเพื่อนหยุดเอ้ยหยุดเลย ไปอาบน้ำก่อน เน็ตเข้ามา เน็ตเข้ามาเลย ล้วนนะ อ้วนไปนอนเลยไป พักผ่อนเยอะๆลูกนะไป เน็ตพักผ่อนเยอะๆนะ ไปพักผ่อนเยอะๆจะได้ ลูกจะได้แข็งแรงนะ ตอนนี้กำลังขึ้นตะเลยครับผมไอ้ตัวเปื้อนมาแล้วไอ้ไม่เอาก็บอกว่าไม่เอา อาบน้ำเดี๋ยวนี้เลย เปื้อนหมดเลยเนาะเนี่ยเนาะ มันมาอีกแล้ว เข้าบ้านมันมีแต่รอยเท้า ไปอาบน้ำเร็วพอจะได้ทำงาน อาบน้ำกับแม่ เช็ดตัวเลย เช็ดตัวเลยไปเลยตามมาเลย